ก็กราบขออภัยแล้วก็ขอโทษสำนักพุทธทุกๆท่านเลยนะคะที่อาจจะล่วงเกินไปด้วยด้วยความที่พวกเราเองออกมาต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวซึ่งตอนนั้นก็ออกมาต่อสู้โดดเดี่ยวจริงๆไม่ว่าจะเป็นสำนักพุทธหรือกระทรวงพมซึ่งปล่อยทิ้งให้ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งต่อสู้กับกลุ่มมารโดยที่เราไม่มีเกราะป้องกันเลยจนมาณวันหนึ่งคือของเดือนเมษายนที่มีทนายอนันต์ชัยที่กองทัพธรรมพี่มหาพี่อดิเทพพี่ก็คือออกมาช่วยกันอีกแต่เราก็ยังไม่ได้เห็นความคืบหน้าของสำนักงานพุทธศาสนามันก็นี่เป็นธรรมดาค่ะที่ใส่ผู้หญิงอาจจะมีบ้างที่จะพูดกระทบกระทั่งแต่ว่าการพูดกระทบกระทั่งไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่ไม่ดีต่อสำนักพุทธแต่เราเพียงแค่อยากมองว่าท่านเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาเป็นหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลักถ้าท่านไม่ออกมา action และประชาชนอย่างเราจะพึ่งพาหน่วยงานไหนได้แค่นั้นเองค่ะดิฉันก็ต้องกราบขออภัยแล้วก็ขอโทษมากๆ